ในวันที่อากาศอบอ้าว นายฮ้อยปราการซึ่งรับจ้างเงินจำนวนมากมาจากเศรษฐีต่างเมืองให้เดินทางไปส่งวัวเผือก ที่มีมูลค่าหลายบาท ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านที่นายฮ้อยปราการอยู่ อีกฟากเขา นายฮ้อย คือพ่อค้าควาย วัว ทางภาคอีสาน เป็นอาชีพที่มีความผูกพัน กับวิถีชีวิตของคน ที่นี่มาเนิ่นนาน วิธีการทำงานในอดีต คือต้องไล่ต้อนวัวควายไปขายยังต่างถิ่น ด้วยการใช้วิธีเดินเท้า แต่ในสมัยก่อน การจะเดินทางไปยังต่างถิ่นนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และบางครั้งก็อาจจะต้องพบเจอกับสิ่งที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ และเพราะอากาศร้อนมากในวันนี้ทำให้นายฮ้อยปราการพาวัวเผือกสองตัว เดินทางล่าช้ากว่าที่คิดเอาไว้
เอากินซะให้อิ่ม เดี๋ยวก็ต้องออกเดินทางกันต่อแล้ว วันนี้นี่มันร้อนจริงๆ
ไม่นานหลังจากนั้นนายฮ้อยก็ได้พาวัวเผือกทั้งสองตัว เร่งฝีเท้าออกเดินทางกันต่อ โดยที่มีบางอย่างเฝ้าตามติดดูนายฮ้อยอยู่ไม่ห่าง อย่างไม่อยากจะให้นายฮ้อยปราการรู้ตัว นายฮ้อยปราการ ออกเดินทางผ่านป่าเขาเข้าไปลึกเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเลยเข้ามาสู่ช่วงบ่ายแก่ๆ นายฮ้อยก็ได้เจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินมาจากอีกฝั่งของป่า ซึ่งเป็นเส้นทางที่นายฮ้อยปราการรู้ดีว่าเส้นทางที่มาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ติดกับน้ำตกเหวลึก
เอาหยุด หยุด หยุดก่อน นมัสการพระท่าน ท่านมาจากที่ใด แล้วกำลังจะไปทางไหนงั้นเหรอครับ
อาตมามาจากหมู่บ้านใกล้น้ำตก ก่อนหน้านี้ชาวบ้านที่พบเจอนิมนต์ให้ไปพักอยู่สามคืน อาตมาก็ออกเดินธุดงค์ต่อ แต่ดูท่าว่าน่าจะหลงเดินวนไปวนมาอยู่ตรงเนี้ยจะวันเต็มๆแล้วนะ
กระผมนายฮ้อยปราการขอรับ หากท่านไม่คิดจะไปธุดงค์ที่ไหนต่อ ให้กระผมเป็นคนพาท่านออกจากป่าแห่งนี้ได้ไหม เดินทางไปพร้อมกันดีไหมครับ
อาตมาไม่ได้มีจุดหมายที่ใดเป็นพิเศษหรอก ถ้าเป็นเช่นนั้นได้ก็คงจะดีไม่น้อย อาตมาต้องขอรบกวนโยมประการด้วยนะ
กระผมยินดีเป็นอย่างยิ่งขอรับ
เดินทางเหนื่อยล้ากันมาตลอดทั้งวัน นายฮ้อยปราการและพระกฐินก็ตัดสินใจที่จะหยุดพักค้างแรมกันในป่า เพราะป่าแห่งนี้เป็นป่าที่ทึบเป็นอย่างมาก และน้อยคนนักที่เดินทางกันในยามค่ำคืน อีกทั้งมากันเพียงแค่สองคน และสัตว์ที่ต้องดูแลอีกสองตัว ก็ทำให้นายฮ้อยปราการต้องมีสติมากขึ้น เพราะถึงแม้ว่าเขาจะมีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้าง แต่ป่าแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนที่ใครๆต่างก็พากันซีโรราบ แม้แต่พรานที่มีฝีมืออย่างพรานป้อม พ่อของนายฮ้อยปราการ ก็ยังจากไปที่ป่าแห่งนี้นายฮ้อยปราการก็จำเป็นต้องพักผ่อน แต่นอนหลับได้ไปเพียงไม่นาน เสียงของวัวเผือกสองตัวก็ปลุกให้นายฮ้อยปราการตื่นขึ้น ก่อนจะได้เห็นสาเหตุที่ทำให้วัวทั้งสองต้องร้องออกมา ชายรูปร่างผอมสูง ผิวสีดำสองคนจะดึงวัวเผือกไปให้ได้ นายฮ้อยปราการเลยตัดสินใจที่จะรีบเข้าไปร้องห้าม
เฮ้ยเฮ้ย นั่นพวกท่านจะทำอะไรเนี่ย นี่มันวัวของนาย
ไม่ทันที่นายฮ้อยปราการจะได้พูดจนจบประโยค ก็ต้องตกตะลึง ด้วยเพราะความสะพรึงกลัว กับใบหน้าของชายทั้งสองที่บิดเบี้ยวผิดรูปจากมนุษย์ทั่วไป ทั้งดวงตาที่คนหนึ่งก็เล็กเท่าเม็ดถั่ว อีกคนก็ถลึงมึงถึงใหญ่โตเกินไป พระกฐินที่ได้ยินและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็รีบรุดขึ้นมาร้องเรียก ชื่อของนายฮ้อยปราการให้ได้สติ นายฮ้อย นายฮ้อยปราการ นายฮ้อยปราการ นายฮ้อยกลับมารู้ตัวดีอีกครั้งเมื่อจิตคืนปกติ ก็รีบรุดไปหยิบเอาไม้ที่กองไฟ ซึ่งมีไฟลุกโชนออกมากวัดแกว่ง พยายามไล่ชายทั้งสองให้ออกห่าง ชายแปลกหน้าทั้งสองส่งเสียงคำราม ขู่ ราวกับว่าพวกเขาเป็นสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ แต่ในตอนนั้นที่พระกฐินได้สังเกตเห็นบางอย่างในตอนที่แสงไฟจากมือของนายฮ้อยปราการได้กวัดแกว่งไปมา โยปราการ ลองเงยหน้าขึ้นไปมองด้านบนสิ เมื่อเห็นท่าไม่ดี และเป็นรองเพราะจำนวนของอีกฝ่ายมากกว่า นายฮ้อยจึงตัดสินใจถอยหลังใช้มืออีกข้างแกะเชือกที่ผูกวัวเผือกไว้กับต้นไม้
ขอโทษจริงๆนะขอรับพระท่าน แต่คงต้องฝากพระท่าน ดูแลวัวสองตัวนี้แทนกระผมสักครู่หนึ่ง หากกระผมบอกให้ท่านวิ่งพระท่านก็ใส่สุด ราวกับหมาล่าเนื้อเลยนะครับ ให้ลืมว่าท่านเป็นพระไปชั่วครู่หนึ่ง ก่อนที่ชีวิตท่านจะไม่ได้อยู่ต่อไป กระผมจะล่อเอาไว้ให้ พร้อมนะขอรับ
ฮะ วิ่งเลยเหรอ
วิ่งเลยขอรับ
เอาวะวิ่งก็วิ่ง นายฮ้อยปราการตะโกนเสียงดังเป็นสัญญาณให้พระกฐินออกวิ่งไปพร้อมกับวัวเผือกทั้งสองตัว ชายทั้งสองคิดจะตามไป แต่นายฮ้อยปราการก็ยังคงแกว่งไฟขวางเอาไว้ เพื่อกันให้พระกฐินได้วิ่งไปไกลมากที่สุด พระกฐินทำตามอย่างที่นายฮ้อยปราการบอกวิ่งด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่พระกฐินก็ไม่ใช่นักกรีฑา วิ่งเร็วได้แค่เท่าที่จะทำได้ จนเริ่มจะอ่อนแรงพระกฐินก็ได้รู้ว่า พรรคพวกของกลุ่มคนประหลาดปริศนา ได้ไล่ตามมาติดๆแล้ว ทางด้านของนายฮ้อยปราการก็ตัดสินใจที่จะโยนไม้ที่ติดไฟใส่คนปริศนาทั้งหมด ทำให้เกิดไฟลุกท่วมไปที่ร่างของชายสองคน และอีกสองคน ต่างก็พากันตกใจ รีบเข้าไปช่วยพยายามจะหาทางดับไฟให้ได้ แต่ก็พากันล้มระเนระนาด ไปใส่กองไฟ ที่ยังติดอยู่ทำให้ทั้งสี่กำลังถูกไฟแผดเผาไปทั่วทั้งร่างในตอนนี้ นายฮ้อยปราการเห็นอย่างนั้นก็รีบตัดสินใจวิ่งหนีออกมาในทันที นายฮ้อยปราการวิ่งออกมาจากตรงนั้นด้วยความเร็วเท่าที่ตัวเองจะเร็วได้ ก็ต้องตกใจเมื่อวิ่งมาแล้วได้เจอกับวัวเผือกทั้งสองตัวที่ยืนงงราวกับว่าหลงทางอยู่ นายฮ้อยปราการดีใจ ที่วัวเผือกมูลค่าหลายบาทไม่เป็นอะไรแต่ก็นึกเป็นกังวลถึงพระกฐินขึ้นมาในทันที
พระท่านขอรับ พระท่าน พระท่านขอรับอยู่ที่ไหน
นายฮ้อยปราการส่งเสียงร้องเรียกพระกฐิน แต่ไม่มีเสียงใดๆตอบรับ ทำให้นายฮ้อยปราการยิ่งกังวลใจ แต่เพียงไม่นานที่จะส่งเสียงเรียก ก็ได้เห็นพระกฐินแต่มาในสภาพที่ไร้สติและถูกใครบางคนลากมา นายฮ้อย ได้แต่ยืนอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระกฐิน แต่ถึงจะตกใจแค่ไหนก็ตาม ต้องรีบคุมสติและช่วยพระกฐินออกมาให้ได้
ก็ผมไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นอะไร จะคนหรือว่าผี แต่ว่าปล่อยเถอะ นั่นพระนะ ท่านจะทำบาปหรือไง นี่ท่านฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องแล้วครับ
โยม โยมปราการ รีบ รีบหนีไป รีบไป
จะให้กระผมไปได้ยังไง ต้องช่วยพระท่านก่อนสิ
อาตมา ช่วยวัวของโยมไว้ได้แล้ว รีบไปเถอะ อย่าได้ห่วงชีวิตของอาตมาเลย อะไรจะเกิด ก็ปล่อยให้มันเกิดไป เพราะพระกฐินไม่ยอมที่จะให้วัวเผือกทั้งสองถูกทำร้ายจึงได้สละตัวเองเพื่อช่วยวัวเผือกทั้งสองตัวเอาไว้ นั่นยิ่งทำให้นายฮ้อยรู้สึกผิด และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอะไรอะไรอาจจะสายเกินไป ไม่ทันการเสียแล้ว ชายทั้งสี่ที่ก่อนหน้านี้น่าจะถูกไฟคลอกตายไปนานแล้วก็ได้โผล่มาอีกครั้ง แต่จู่ๆหนึ่งในนั้นก็แสดงอาการที่น่าขยะแขยงออกมา นั่นก็คือเขากัดแขนของตัวเอง ที่ไหม้และเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อย ทางด้านของชายที่จับพระกฐินเอาไว้ เมื่อเห็นแบบนั้น ก็ปล่อยร่างของพระกฐิน รีบพุ่งเข้าไปหาชายที่กินแขนของตัวเอง ก่อนที่คนกลุ่มนั้นจะรุมกินรุมถึงพวกเดียวกันอย่างน่าสยดสยอง แม้จะหวาดกลัวจนจับขั้วหัวใจ แต่นายฮ้อยปราการก็ตั้งสติและรีบเข้าไปช่วยพระกฐินก่อนจะพยุงพระกฐินให้ไปที่วัวเผือกสองตัว
ขี่วัวกันนะขอรับพระท่าน อดทนหน่อย
ทันทีที่นายฮ้อยปราการขึ้นหลังวัว ชายตัวไหม้อีกคน ที่ไม่สามารถจะเข้าถึงเพื่อน ที่ถูกกินได้ ก็หันมาสนใจและพุ่งเข้ามาหาทำให้นายฮ้อยปราการต้องรีบตีวัวให้ตื่น และออกวิ่งอย่างรวดเร็ว นายฮ้อยปราการกับพระกฐินขี่วัวหนีมนุษย์ป่าที่แสนน่ากลัว แต่นายฮ้อยคิดว่าพวกเขาอาจจะไม่รอดไปได้ง่ายๆ จึงตัดสินใจที่จะใช้สิ่งของอาคมที่ตัวเองพกมา แม้จะไม่อยากใช้ก็ตาม นั่นก็คือควายธนูอาคม ควายธนูอาคมของนายฮ้อยปราการออกไปประจันหน้ากับชายตัวไหม้ ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าขวิด จนร่างของชายตัวไหม้กระเด็นลอยไป แต่ชายตัวไหม้ก็ตกลงมาในท่ายืน ราวกับว่าไม่สะทกสะท้าน ก่อนจะพุ่งเข้าประจันหน้ากับควายธนูอาคมของนายฮ้อย ซึ่งซึ่งหน้า ชายตัวไหม้ จับเขาของควายธนูเอาไว้ พยายามที่จะดึงออกด้วยมือเปล่า แต่ควายธนูก็เหวี่ยงจนร่างของชายตัวไหม้ลอย และร่างก็ตกลงมาเสียบที่เขาของควายธนูอาคม สิ้นลมไปอย่างง่ายดาย
ไปกันเถอะขอรับพระท่าน อดทนต่อไปอีกนิดจนถึงเช้า ก็จะออกจากป่านี้ได้แล้ว
เมื่อรุ่งอรุณมาถึง นายฮ้อยปราการและพระกฐินก็ออกมาจากป่าได้สำเร็จจริงๆ โดยที่มีชาวบ้านซึ่งได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่ขนให้มาเฝ้ารอตั้งแต่เมื่อคืน มารอรับอยู่แล้ว ทั้งสองกำลังร้อนใจอย่างมากที่ไม่ได้เห็นนายฮ้อยปราการพาวัวเผือกออกมาเสียที แต่เมื่อได้เห็นก็รีบพากันเข้ามาอย่างรวดเร็ว ปะโท กระผมก็คิดว่า จะไม่ได้เจอท่านเสียแล้วอ่ะ
เอาน่า ตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจอย่างอื่น ช่วยพระท่านไปทำแผล และก็รักษาก่อนเถอะ
นายฮ้อยได้พาวัวเผือกทั้งสองตัวมาส่งให้กับผู้ใหญ่ขนที่เป็นเจ้าของวัวเผือกทั้งสองตัว และนายฮ้อยก็ได้ตัดสินใจที่จะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่า กว่าจะผ่านป่าเฮี้ยนมาได้ต้องเจอกับอะไรบ้าง มันเป็นพวกครึ่งคนครึ่งผี ว่ากันว่าอยู่มานานมากแล้ว ไม่กินกันเองมันก็ไล่กินคนที่ผ่านไปผ่านมา โชคดีมากนับว่าเองมีบุญที่รอดมาได้ อาจจะเป็นเพราะเองช่วยพระท่านไว้ด้วย ไม่เช่นนั้นพระท่านก็คงอาจจะไม่รอดมาแล้ว
มันน่ากลัวจริงๆนะขอรับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีอยู่จริงๆ พ่อของกระผมเองก็คงเป็นเหยื่อของพวกมัน แต่ถึงอย่างนั้น กระผมก็ไม่อยากจะขอเข้าไปเจอพวกมันอีก คงจะยอมเสียเวลาเดินทางอ้อม น่าจะปลอดภัยกว่า
เองจะไม่หยุดพักเสียหน่อยเหรอ
ไม่ดีกว่าขอรับ กระผมจะไปหาพักเอาระหว่างทาง ยังไงก็ฝากผู้ใหญ่ดูแลพระท่านด้วยนะขอรับ กระผมกราบลาขอรับ
ขอให้โยมโชคดีนะ โยมประการ อาตมาขอบใจมากๆที่ช่วยอาตมาเอาไว้ไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่าพวกครึ่งคนครึ่งผีนั้นมีต้นกำเนิดมาอย่างไรกันแน่ แต่ที่รู้ๆบางครั้งพวกเขาอาจจะอยู่มาก่อนเนิ่นนานแล้ว และอาจจะอยู่แบบนี้ต่อไป ตราบใดที่ป่าแห่งนี้ยังไม่ถูกทำร้าย ตำนานและความดิบเถื่อนที่หลบซ่อนก็ยังคงดำเนินต่อไป